สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะคะ สำหรับคลิปนี้ของชาวลัคนาราศีกันย์หรือราศีกันย์ ย้ำว่าให้ฟังทั้งลัคนาและราศีนะคะ ควรจะฟังทั้งสองอย่างควบคู่กันไปเพื่อเป็นแนวทางกว้างๆในการดูดวงนะคะ สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่สำคัญมากๆเลย ดาวมีการโคจรย้ายเปลี่ยนราศีเปลี่ยนทิศทางกันในช่วงมิถุนายนนี้ หลายดวงเลยทีเดียว เรื่องของการย้ายเรามาดูกันดีกว่าว่าชาวราศีกันจะได้รับผลกระทบเรื่องใดบ้างมากน้อยอย่างไรเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านได้ทราบล่วงหน้านะคะ เป็นการสังเกตการหรือการวางแผนตั้งรับนั่นเองในเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือมีผลมาจากดวงดาวที่ทำการปรับเปลี่ยนนะคะ ดาวที่โดดเด่น ในเรื่องของดาวประจำตัวของท่าน ก็คือดาวในเรื่องของการเงินความรัก ครอบครัวอันนี้รวมไปถึงอุปสรรคต่างๆด้วยนะคะ ก็จะรวมไว้ในคลิปนี้เลย มิถุนายนดาวประจำตัวของคุณเนี่ย ได้โคจรเข้ามาอยู่ในภพกัมมะ ก็คือภพการงาน แล้วก็ย้ายมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม และพอมิถุนายนก็ยังอยู่นะคะอยู่ถึงวันที่ 20 มิถุนายน ในภพการงาน ถือว่าเขาได้โคจรกลับเข้าสู่เรือนชะตาของตัวเอง ภพการงานเนี่ย ทำให้ดาวพุธได้รับความโดดเด่นคือความเป็นเกษตร ในของการงานนะคะส่วนราหูยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะคะก็คือรออยู่ตรงเรือนการงานอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่าดาวพระราหูกับดาวพุธเนี่ย เขาเป็นคู่ที่เรียกกันว่าคู่ทะเลาะวิวาทคู่ปัญหา แต่อย่างไรก็ดี ด้วยความที่มันเป็นเกษตรของดาวการงานของคุณนะคะก็จะทำให้เจ้าชะตาสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี เพราะว่าความเป็นเกษตร ก็คือความเป็นใหญ่หรือความมั่นคงความโดดเด่นและความมีอิทธิพลก็จะเป็นตัวช่วยคุณสำหรับตรงนี้แม้จะมีเรื่องวุ่นวายหรืออุปสรรคปัญหาจุกจิกเข้ามานิดหน่อยนะคะช่วงที่เข้ามาอยู่ในภพการงาน สังเกตว่าทำไมถึงมี แต่ปัญหาอุปสรรคเข้ามาเยอะแยะ เนื่องจากว่าดาวพระราหูด้วย มันเป็นคู่อริกับดาวพุธดาวการงานและยังได้รับผลกระทบจากดาวอังคารอีกดาวอังคารนี้เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ เกี่ยวกับการพูด การสื่อสารการติดต่อ เกี่ยวกับมิตรหรือสังคมคนใกล้ตัว และยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะอีกนะคะ เขาอยู่ในภพอริ อริก็คืออุปสรรคปัญหานะก็จะได้รับอิทธิพลโดยตรง คือ ตีโกนถึงกัน ดาวพุธดาวอังคารคู่นี้ก็เป็นคู่ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรุนแรงนะคะคำพูดหรือความเข้าใจผิดกันได้ง่ายๆ อันนี้ก็เป็น ชาวลัคนาราศีกันก็คงจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นสำหรับช่วงเดือนมิถุนายน ส่วนดาวพุธของคุณเป็นดาวการเงินดาวศุกร์นี่ก็เป็นดาวการเงินด้วยความรักด้วยมาร่วมกันอยู่กับดาวพุธ แต่ว่าจะอยู่ระยะเวลาสั้นนะคะ ถึงประมาณวันที่ 8 เขาก็จะย้าย ดาวศุกร์ของคุณเนี่ยก็ถือว่าเป็น คู่ธาตุที่ดีนะคะส่งเสริมซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นในเรื่องของดวงดาว เราไปดูในเรื่องของดาวที่มีการโคจรย้ายบ้างว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างเรื่องของงานเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าเดือนนี้ ต้องรอบคอบเรื่องของเอกสารสัญญาดีๆนะ ดาวพุธกับดาวพระราหูดาวอังคารเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอันนี้รวมไปถึง แบบพวกศัตรูคู่แข่ง คืองานของคุณแม้ไม่ค่อยง่าย จะมีเรื่องเข้ามากวนใจให้แก้ไขอยู่ตลอดเวลาไม่ค่อยจะราบรื่นอันนี้ก็เจอไปอาจจะดูคู่มิตรคู่ศัตรูคู่ที่ไม่ส่งเสริมนะก็เจอกันหลายตัวเลยทีเดียวเดี๋ยวดาวอาทิตย์ก็ลงมาช่วยค่ะสำหรับ อันนี้เรามาดูในช่วงของวันที่ 8 มิถุนายน คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ถอยหลังกลับมาเป็นการพักดาวศุกร์นะคะอันนี้การพักก็จะส่งผลให้เกิดความล่าช้า ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการเงินค่ะการเงินหรือรายได้ของชาวลัคนาราศีกันบางทีการเงินเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าดาวพุธโคจรถอยหลังกลับไปด้วยนะ วันที่ 21 มิถุนายนเนี่ยเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภ ดาวศุกร์ของคุณเข้ามาก่อนวันที่ 8 มิถุนายน เขาได้ตำแหน่งเกษตรในภพสุภะ เพราะสภาพก็คือว่าเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ หน้าที่การงานหรือการได้รับการยอมรับนะคะจริงๆแล้วเป็นเกษตรเขาก็มีจุดเด่นอยู่นะในเรื่องของสิ่งดีๆ ในภพสุภะ ตลอดจนในเรื่องของคนช่วยเหลือจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ จะช่วยเหลือเจ้าชะตาหรือจะความสำเร็จจากแดนไกลอันนี้ก็มีส่วนสัมพันธ์กับ หน้าที่การงานด้วยนะคะมีความโดดเด่นแต่เนื่องจากถอยหลังกลับ ก็จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าพูดถึงเรื่องความรัก ก่อนนะคะความรักนี่ก็อาจจะเป็นช่วงที่สำหรับคนมีคู่บอกไว้เลยว่าอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคในเรื่องของชีวิตคู่ ช่วงดาวถอยหลังแบบเนี้ยความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยจะดีนะอาจจะถดถอยนะ เหมือนลักษณะดวงดาวความสัมพันธ์ล่าช้าหรือมีอุปสรรคนะ ไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ สำหรับคนมีคู่ก็จะเจอปัญหาในเรื่องของความรักอยู่ อาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความขัดแย้งเพราะว่าชาวกัน ดาวการงานดาวพุธเป็นตนุรักษ์ ประจำตัวของคุณได้รับอิทธิพลของดาวพระราหูด้วย ดาวอังคารด้วยเป็นดาวที่ไม่ถูกกันจะส่งผลในเรื่องของอาจจะมีความขัดแย้งหรือมีปัญหากันนะคะอันนี้ก็บอกเป็นแนวทางคร่าวๆส่วนอย่างไรก็ดีดาวศุกร์ก็ยังเป็นเกษตร ไม่ได้หมายถึงว่าชีวิตคู่ของคุณจะไม่ได้ผ่านพ้นจุดนี้ไปนะคะถ้าเราอยู่กันมาพอสมควรแล้ว พื้นฐานความรักของคุณกับคู่ครองของคุณแน่นแฟ้นโอเคดีช่วงนี้ก็จะผ่านไปได้ค่ะส่วนเรื่องของคนโสดนะ บอกไว้เลยว่าความรักเก่าอาจจะย้อนกลับเข้ามามากวนใจมาเป็น ความรักที่อยาก ลืมไม่ลงหรือบางคนหลายคู่ที่มีปัญหากันแต่ก็ยังไม่จบลงหรือคือยังไม่เด็ดขาดนะช่วงนี้อาจจะมีแนวโน้มแบบว่ารีเทิร์นความรักเก่ากลับเข้ามาสู่ลัคนาราศีกันอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็พิจารณากันเอาเองนะ เอาเป็นแค่ทำนายเป็นภาพรวมๆไป สำหรับในเรื่องของดวงดาวนี้ช่วงของดาวที่จะพูดถึงอีกตัวหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์นะคะ ดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศอยู่ในภพสุภะ พอประมาณสักวันที่15มิถุนายนกลางเดือนนะคะ กลางเดือนเนี่ยเขาจะย้ายไปอยู่ในภพการงาน ก็จะเห็นได้ว่าในเรือนการงานก็จะต้องมีอุปสรรคปัญหาให้เราแก้ไขอยู่นะคะ แต่ก็อย่าลืมสำหรับคำว่าวินาศ อาจจะหมายถึงการต่างประเทศ งานที่ทำแบบเบื้องหลังนะคะ อาจจะเป็นงานออนไลน์ งานที่เราทำคนเดียว อันนี้ก็ส่งผลให้แตกต่างจากคนอื่นทั่วไป ก็มีข้อดีอยู่นะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ในเรื่องของดาวอาทิตย์ที่อยู่ในภพสุภะ เป็น ดาวเรือนวินาศ ก็เป็นช่วงครึ่งเดือนแรกของมิถุนาก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของผู้ใหญ่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านก็ดีหรือที่ทำงานก็ดีก็ต้องระมัดระวังกันไว้นะคะ ส่วน ช่วงประมาณวันที่ 21 มิถุนายนเนี่ย ตัวคุณ ดาวการงานด้วยถอยหลังกลับมาจากการ กลับมาหาดาวการเจรจาสื่อสารถอยหลัง เป็นการพักนะคะ พักของดาวพุธในราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นวันที่ 21 เป็นต้นไปดาวพุธไปสมทบกับดาวศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุ ก็ส่งผลดีอีก อยู่ในเรื่องของการเงินของชาวกัน ไม่ถึงกับบอดสนิทนะ การเงินยังหาได้อยู่จากการงานเนี้ย ก็จะ พบสุภะ เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยในเรื่องของดาวการเจรจาสื่อสาร เมื่อพักเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยเป็นการถอยหลัง ก็อาจจะแค่ให้ระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาแค่นั้นเอง บางทีเราเอาแน่เอานอนกับคำพูดหรือคำมั่นสัญญาของคนไม่ได้นะคะ คือมันอาจจะมีการพลิกผัน พลิกแพงล่าช้า อาจจะมีอุปสรรคปัญหาหรือการเลื่อนออกไป ทุกอย่างแบบเหมือนใครรับปากเราแล้วอย่างเงี้ย ก็เลื่อน ไม่เป็นไปตามที่ตกลงหรือรับปากกันไว้ ก็จะมีการล่าช้าเกิดขึ้น อันนี้ก็บอกไว้นะคะ เผื่อว่าเราอาจจะไปเจอเรื่องของความล่าช้าในเรื่องของผลประโยชน์ การเงิน การติดต่อเจรจาสื่อสาร อาจจะส่งผลช่วงนี้ก็ต้องประคับประคองกันไปนะ แต่ที่เป็นห่วงก็คือในเรื่องของสุขภาพชาวราศีกันค่ะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในภพการงาน ตั้งแต่วันที่ 15 แต่ดาวจะย้ายวันที่ 21 นะคะ พระอาทิตย์เข้ามาปุ๊บ ร่วมกับราหู คู่นี้ก็เป็นคู่ของการเจ็บป่วยด้วย คู่ของการเสียเงินก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เอกสารสัญญาเราอาจจะไปเจออะไรที่ทำให้เราต้องเสียเงิน ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย โดยเฉพาะคนที่ขับรถ ยานพาหนะ อาจจะไปเสียเงินหรือเจอใบสั่งนะ เอกสารสัญญาต่างๆต้องรอบคอบ สามารถที่จะเกิดเรื่องราวได้ก็ต้องระมัดระวังความเจ็บป่วยไว้ด้วย แล้วก็ เพราะว่าดาวมันควบด้วยหลายดวงทีเดียวในส่วนเรื่องของดาวพุธก็อยากจะบอกนิดนึงเรื่องของดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยว่าจะถอยหลังแต่เขาก็เป็นเกษตรในราศีพฤษภนะคะ คำว่าภพสุภะก็หมายถึงว่าความเจริญคือจริงๆแล้วการงานของคุณน่ะตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน แม้ว่าจะอยู่ในภพที่ดีนะแต่อาจจะเป็นช่วงที่คุณเจอปัญหาเยอะหน่อย แต่เรื่องของการงานแต่อย่างไรก็ดีตัวคุณเองก็จะมีการตัดสินใจในช่วงของเดือนมิถุนายนไม่ว่าจะเป็นงานเก่าหรืองานใหม่ก็ดีนะจะมีไอเดียความคิด ซึ่งเพื่อที่จะเอาตัวรอดสามารถที่จะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอน ช่วงนี้ถอยหลังกลับมาก็อาจจะเป็นในช่วงของการเข้าไปเคลียร์ในเรื่องของเรื่องเก่าๆคนเก่าๆด้วยนะอันนี้ก็อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสในเรื่องของงานเก่า เอกสารสัญญาเก่าหรืออาจจะเป็นไปได้ นะ ก็อยากจะให้เดือนมิถุนายนเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันบริหารจัดการเรื่องงานดีๆค่อนข้างจะจุกจิกวุ่นวายใจอยู่แล้วก็ เตรียมตัวในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่อง การงานไว้ด้วยว่าอย่างไรก็ดีงานเก่าหรืองานใหม่ ที่เข้ามาหรือเราจะ บริหารอย่างไรเพื่อปรับเปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องใช้ความคิด นิดนึงส่วนเรื่องของดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวการเงิน การเงินไม่ถึงกับเสียนะคะแต่ต้องมีใช้จ่ายให้เป็น ควบคุมเรื่องการใช้การเงินให้ดีถ้า ไม่มีพอที่จะช่วยเหลือใครก็อย่านะคะเพราะว่าตัวเองจะเดือดร้อนก็ดูตามความเหมาะสม อันนี้ใคร ก็ดีนะคะดาวศุกร์อยู่ในภพสุภะ ท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์หรือให้หยิบยืมนะหรือมีสิ่งเกื้อกูล แต่การเงินการงานก็ ยังถือว่าดีอยู่นะก็ขอให้ ทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคในเรื่องของปัญหาต่างๆในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ทุกอย่างมันจะ ถอยหลังตามดวงดาวเดือนนี้ต้องระมัดระวังนะเราก็ต้องรอบคอบในเรื่องของคำพูดอันนี้ก็จะเป็นแนวทางให้กับ ชาวลัคนาราศีกันได้ค่ะสำหรับเดือนมิถุนายน หลังจากถอยหลังเสร็จแล้วต่อไปเขาก็จะเดินหน้าก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับ เดือนมิถุนายนนะคะก็ให้ทุกคนมีความอดทนนะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้อย่างดียังไงก็สู้ชาวกันยังไงก็จะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีอยู่แล้วเพราะท่านเป็นดาวที่เกิดมาพร้อมกับดาวแห่งความมีสติปัญญาก็คือดาวพุธ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ